สวัสดีครับนี่ผม Chot.TV นั่นเองแล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในรายการ Chot.TV Review ของดี ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว ผมยังไม่บอกว่าเป็นไรฮะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะมาดูกันนะผมจะแกะเลยนะ แกะไม่ได้นะ ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะในการแกะกล่องพัสดุนะ คลิปนี้ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะ ไม่นิดอะ จะรีบแกะนะฮะเอาแกะไม่ได้แกะไม่ได้ ขอเวลาแกะสักครู่นะฮะ มาเลย มาอยู่ใน นี่นะคะอย่างดีเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย นั่นก็คือโทรศัพท์นั่นเองนะฮะค่อยๆเอาออกมานะฮะ
ใครให้เนี่ย
น้าเป็นคนไทยนะฮะ Poco X3 Pro อู้น่าสนใจฮะเรามาลองแกะทั้งหมดเลยดีกว่า
เอาคัตเตอร์กรีดยังไม่ได้กรีด
ไม่มีคัตเตอร์ฮะคัตเตอร์เพิ่งบาดมือไปนะฮะ
สมน้ำหน้า
ก็
รู้จักระวัดระวัง
ได้อยู่เลย แกะไงดีทุกคนแกะไงดี
ก็เอาอันนี้กรีดข้างๆไงกรีดตรงนี้กรีดข้างเอา
ออกมาแล้ว นี่นะฮะแกะอันนี้ออกมาโพโค่นะฮะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ ไม่เห็นเคยได้ยิน
ของ เป็นยี่ห้อสักยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อที่ว่าของเสี่ยวมี่เหรอ
ไม่ใช่เขาบอกว่า
อ๋อเหรอ
คนละแบบกับโอ้โหสองชั้นเขาห่อมาสองชั้นทุกคน ไกลแล้วทุกคน
เขาห่อมาสองชั้นแต่คนแกะนี่สามชั้น
มาฮะมาฮะ เฮ้ยเวลาลุ้นระทึกนี่นะฮะ Poco X3 Pro นะ แกะช้ามาก
ไม่ได้แต่โลโมชั่นนะ
ไม่รู้ฉัน นี่นะฮะข้างในก็จะมี Welcome to the Poco Family นะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็น นี่ Poco ไม่ใช่แกะมาปุ๊บโทรศัพท์ไม่มีอ้าวมาแล้วนะคะ
อุ้ยเครื่องใหญ่อ่ะ
โทรศัพท์นี่ฮะเครื่องค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะกระทัดรัด
ไหนตกลงใหญ่หรือกระทัดรัดเอาให้แน่
ใหญ่นะ หน้าจอขนาด 6.6 นิ้วเหรอ 6.67 นะฮะผมนะคะไม่เชื่อว่า 6.67 ผมเอาไม้บรรทัดมาวัดนะคะ
ๆเขาวัดแนวเฉียงหรือนัดแนวตั้ง
แบบตอนนี้ไง 6.67 จริงๆนะคะ นั่นแหละฮะ <laughs> อันนี้ผมขอวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วเราจะมาแกะตัวนี้กันก่อนนะนี่เขามีเรามาดูด้านในกล่องก่อนนะคะ ว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง นี่นะคะ ด้านในเขาก็จะให้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็น นะคะฐานรองปกติ แล้วก็จะมี ตัวอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ อะแดปเตอร์น่าจะเป็น fast charge ด้วยนะอันนี้ แล้วก็จะเป็นตัวสายชาร์จที่เขาจะให้มานะคะ นี่ผมเลือกกันเป็นสีฟ้านะสีน้ำเงินเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเขาจะให้อะไรมาอีกบ้างนะคะ นอกจาก อันนี้แล้วนะคะ ในกล่องนี้นะคะ กล่องที่เป็นโพโคตัวนี้นะ ก็จะลองที่จะ แกะตัวนี้ออกมาก่อนเลย เขาก็จะมีเข็มจิ้มซิมให้นะคะ นี่เข็มจิ้มซิม ตัวนี้นะเข็มจิ้มซิม นะคะ แล้วก็ ด้านในก็จะเป็นเคสนะคะของ Poco แล้วก็จะมีสติกเกอร์ของ Poco ให้ด้วยนะคะ น่าจะแปะเคสได้อยู่นะสำหรับสติกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นพวกสมุดนะคะต่างๆเนาะ แล้วก็ นี่นะคะเขียนได้ นี่แล้วก็จะเป็นตัวเคสของ Poco เลยนะคะ ผมว่าโทรศัพท์ อันนี้คือเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าอันนี้นะคะผมไปดูมาว่าเขาบอกว่าเพิ่งเปิดวางขายวันที่ 1 เมษายนนี้เองนะ โอเคฮะ เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะทุกคน นี่นะคือสเปคของเขานะก็คือจะเป็น Qualcomm นะคะ Snapdragon นะคะซึ่งตัวนี้นะคะมีความจุนะคะทั้งหมด128 กิกะไบต์นะคะ มีแบตทั้งหมดแบตเตอรี่50,000เอ้ย50,000โอ้โห5,160 มิลลิแอมนะคะ ก็ เป็นแบบว่าตัวสายเนี่ยเป็นแบบ fast charge ด้วยนะคะ ซึ่งสีนะค่อนข้างจะสวยนะคะ โอเค แกะตัวนี้ออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเรานะคะ พร้อมกับตัวกล้องนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ โอเค ผมจะแกะตัวเคสด้วยนะคะ นี่เคสของโพโค่นะคะ
I'm so happy.
เคสใสนะคะเขาว่านี่ เฮ้ยเคสสวยเคสสวย ชอบเคสชอบเคส อ่ะเรามาใส่ตัวเครื่องเข้าไปเลยนะคะ อุ๊ปส์ อ๋อ ตัวเคสเขามีแบบนี้ให้ด้วยนะคะทุกคน ต้องใส่จากข้างล่าง ตึ๊บตึ๊บค่อยๆนะคะ ทะนุถนอมกันมานิดนึงนะ <laughs> โอ้รู้สึกว่าเคสเนี่ยเวลาใส่แล้วมันค่อนข้างจะแน่นเลยนะ ใส่ยากนะคะ นี่นะตัวเคสเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีตัวนี้ให้ด้วยนะ ตัวจุสำหรับปิดแบบเวลาชาร์จนะคะ เวลาจะชาร์จก็เปิดอันนี้ออกมานะ ซึ่งตัวชาร์จนะเป็นต้องใช้สายชาร์จแบบ Type C นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวเครื่องกันดีกว่า มาแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองค่อนข้างสวยเลยนะ เพราะว่าตัวนะพอเก็บจริงเขาก็เป็นสีเหลืองนะคะ โอ้สวยนี่ MIUI จะให้ทุกคนดูก่อนนะคะโอ้ยมันสะท้อนนะสะท้อนตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ มาแล้วเกิดอะไรขึ้น Just a second MIUI 12 นะคะ You are alone มาเปิดดูข้างในกันนะ ภาษาไทยฮะ ภาษาไทยฮะไม่เอาไหนหรอกฮะ ไทยฮะ เลือกพื้นที่ของคุณไทย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ทุกคนดูด้วยนะคะ แล้วก็จะลองเอารูปจากเครื่องนี้นะคะ เข้าเครื่องนั้นดู น่าจะได้อยู่เนาะ มั้งนะ ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอเค Google โอเค Google <laughs> โอเค Google ไม่ได้แล้วต้องโอเค Google โอเค Google ได้ เขาบอกดีมากทุกคนเขาบอกดีมากนะคะ เอ้าไปไหนแล้วล่ะ นี่เขาบอกดีมากนะ <laughs> ผมพูดโอเค Google ไม่ให้นะ โอเค Google ได้นะฮะ ฉลาดเนาะ ไทย accent แน่ๆเลย ไม่ได้เพิ่มเติมอีกไหม ค่อนข้างมีหลายอย่างนะในการทำโทรศัพท์ใหม่ เยอะจริงๆอนุญาตฮะ ตั้งค่าเสร็จสิ้นไปลองใช้กันเลย โอ้จะได้ใช้แล้วทุกคน นะฮะกำลังโหลดแอปต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลารอนะคะ ผมนะฮะ จะถ่ายคลิป Free Fire ในเครื่องนี้ด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมดูกันด้วยนะ ผมอยากรู้ว่ามันจะลื่นหรือเปล่า เพราะว่าผมใช้เครื่องนี้มันก็ลื่นอยู่แล้วนะ มาดูกันว่าเครื่องนี้มันจะลื่นกว่าหรือเปล่านะคะ ซึ่งตัวนี้นะแบตเขา53 คงต้องชาร์จนะ แต่ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น fast charge นะ ผมจะไม่เอาตัวนี้ออกด้วย นี่ค่ะมาดูสายชาร์จกันสายชาร์จแบบ Type C นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็น Type C นะ <gasps> สวย สายชาร์จสวยทุกคนเป็นสีแดง นี่สีแดง อันนี้ก็เป็นสีแดงฮะ โอ้สวยสวยสวย อันนี้ยังเป็นสีแดงเลย เท่ อันนี้กำลังโหลดแอปอยู่นะ ต้องรอนิดนึง ตั้งค่าเสร็จสิ้นฮะ นี่มาแววมาแววมาแววหน้าจอค่อนข้างสวยตกใจ มี Netflix ให้ด้วยตะเถน มีเน็ต PUBG เว้ยเกมพวกนี้ผมไม่เล่นผมลบแล้วกันนะ เขาโหลดมาให้อัตโนมัติเหรอ ขอการติดตั้ง ขอการติดตั้งขอการติดตั้ง เบ๊บายบายบาย เขามี TikTok มีอะไรครบเลยนะคะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไอ้พวกเนี้ยสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ คือค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลาในการลงแต่ละอย่างที่ผมอยากจะเล่น ผมอยากจะเพราะ TikTok ผมก็ต้องเข้านู่น Facebook นู่นนี่นั่นนะคะ ใช้เวลานี้หน่อยนะ IG YouTube ใช้เวลานะฮะ <laughs> รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวผมก็ นะฮะเดี๋ยวจะได้แล้วนะแป๊บนึงนะทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น ทุกคนจงใจเย็นๆนะฮะ โอเคนะคะลาซาด้ายังมีเลยโอ้โห เรามาเราถ่ายรูปกันก่อนไหมถ่ายรูปเป็น รูปแรกของเครื่องนี้นะฮะนี่ โอเคไม่รู้เลย นี่นะคะก็จะมีซึ่งมันก็จะมีรูปถ่ายนะมีเป็นเลนส์วายเลนส์วายก็จะเป็น 0.6 นะไม่ใช่ 0.5 นะ 0.6 นะมี 1 มี 2ซูมได้นะตามปกติคูณ 10 ยังได้นะคะ โอเคนะมีอะไรอีกบ้างเรามาดูกันว่าแต่ละมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะมีวิดีโอ มีแบบเลนส์วายนี่แหละสวรรค์ของผมเลยผมต้องการถ่ายวิดีโอแบบเลนส์วายนะคะวิดีโอเลนส์แคบมันไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชอบวิดีโอเลนส์แคบๆอ่ะ เนี่ยต่อไปกล้องแบบโปรนะฮะอันนี้จะไม่มีหน้าชัดหลังเบลอหรือเปล่า มีอยู่นะฮะมีอยู่ใช่ไหม มีหน้าชัดหลังเบลอนะคะ มีครบนะมีฟังก์ชันค่อนข้างครบนะมีเลนส์วายก็โอเคแล้วมีภาพ macro นะมีเลนส์ macro มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะแล้วก็มายนะคะซึ่งก็ใช้ได้เนาะ
มีเลนมาก
ค่อนข้างสวยงามเลยแหละมาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะต้องเป็นภาพบุคคลเนาะ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะคะภาพแรกนะของ <laughs> เบลอมาเชียร์ เอาใหม่เอาใหม่ reset เลย โอเค ฟิลเตอร์มีฟิลเตอร์ให้ด้วยทุกคน มาฮะ ภาพแรกนะคะของเครื่องนี้อุ้ยสวย ภาพแรกอะที่น่าอ้วนมากเอ้ยแต่ภาพนี้สวยภาพนี้สวยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคฮะเรามาดูภาพกันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นภาพเมื่อกี้ที่ผมถ่าย อันนี้ก็เป็นภาพอีกอันนึงไอ้ภาพนี้สวยมากเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะซึ่งสวยมากๆนะโอ้ กล้องสวยนะคะกล้องกี่พิกเซลเอ่ยไม่รู้นะคะ <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยศึกษาเรื่องกล้องอะไรแบบนี้เลยนะแต่ก็โอเคแล้วแหละดีดีดีอยู่ดีอยู่ ผมต้อง reset ตัวเองใหม่นะเรามาเริ่มโหลดแอปกันดีกว่านะ <laughs> เริ่มแรกนะแอปแรกที่ผมจะโหลดก็คือ Garena Free Fire นะคะ Free Fire Free Fire นี่ Free Fire นะคะ ติดตั้งไปเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะโหลดหลายเกมหน่อยนะ เพราะว่า 128 กิกอะฮะ เหลือๆ เพราะว่าเครื่องเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ไม่รู้เมมจะเต็มตอนไหนนะคะ เพราะว่ามันอะไรนะ มัน64 จิกเองนะ ก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะ แอปเพิ่มเติมนะคะผมคงต้องใช้เวลาในการเคลียร์ทั้งหมดนี้ให้มันดูดี คงต้องใช้เวลาหน่อยเนาะโอ้ โหลดแอปตัดต่อนู่นนี่นั่นด้วยนะคะผมว่าเครื่องนี้จะต่อได้ตัดต่อได้อยู่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฮะชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็ขอขอบคุณนะ Poco X3 Pro นะคะพูดเหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์นะคะแต่ก็ไม่ใช่นะคะ ก็ welcome ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในครอบครัวของ Poco เรียบร้อยนะคะนะโอเคนะคะ ก็นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องชาร์จแบตนิดหน่อยนะไปเหลือ51เองบ๊ายบาย มีใครมีโทรศัพท์ใหม่ๆก็ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะ อันนี้เป็นรางวัลจากการสอบติดห้องเก็บปลอของผมแหละ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย